สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง ลุยกับเชฟบิ๊กนะครับ เช้านี้ บรรยากาศหนาวๆนะครับอันนู้นไฟยอดภูทับเบิกครับทุกคน <laughs> มายักกับดักหนูครับ เช้านี้ มากับน้องเบอร์ดี้ครับ มาดูกับอันแรกครับไม่โดนนะครับ นี่ฮะ ข้าวโพดกระเด็นครับทุกคน โอ้ยโดนตัวแล้ว โอ้โห เบอร์ดี้ โอ้โห เต็มก้านคอ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห เต็มก้านคอ วันนี้ หนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัวแล้ว นี่ครับ สองกรงยังอยู่นะครับ โอ้ วันนี้มาแล้วครับได้หนึ่งตัว โอเคครับผม นี่ครับเมนูของเราวันนี้สำหรับเช้านี้นะครับ ก็เป็น หนูนาย่างที่เราไปดักมาได้นะครับผม ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะตำน้ำพริก กินด้วยนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ